อดีตนักรบทหารเขมรแดงเนี่ย อายุเฉลี่ยคือสูงมากคือ 40 อัพจนไปถึงเกือบจะ 70 ก็คือราวๆ 69 ปี ออกมารบแนวหน้า และเป็นภาพ ที่ทหารเขมรที่เป็นเขมรแดงเนี่ย ที่อาวุโสแล้ว ตุยจริงๆคุณผู้ชมเหมือนเป็นลม เล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนี้เผด็จการที่อยู่มาได้ 40 ปีโดยอาศัยรายได้จากสแกมเมอร์คาสิโนพนันออนไลน์ทุกรูปแบบมานานกว่า 10 ปีไม่สนใจเรื่องอะไรที่ได้เงินน้อย เหมือนกับว่าฮุนเซนจะเข้าตาจนแล้วหรือไม่คุณผู้ชมหลังจากที่เราทราบกันดีนะคุณผู้ชมในประวัติศาสตร์ของเขมร เมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาชายที่ชื่อว่าฮุนเซนเนี่ยคุณผู้ชมแน่นอนว่าเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านสงครามมาอย่างยาวนาน และแน่นอนว่าณเวลานั้นฮุนเซนอยู่ฝั่งของเขมรแดงคุณผู้ชมแต่วันนี้ มันมีข่าวออกมาว่าฮุนเซน มีการเจรจาเอาเขาเรียกว่าเพื่อนรักในอดีตอายุนี่เยอะมากคุณผู้ชมแต่ละคน เพื่อนรักเขมรแดงของฮุนเซนนะคุณผู้ชมที่ผมตั้งชื่อพาดหัวไว้ในวันนี้ก็คือ เพื่อนรักฮุนเซนเขมรแดงต้องการที่จะออกมาลุยแนวหน้าแล้วหรือไม่เรื่องนี้เดี๋ยวเรามาลงลึกในรายละเอียดกันคุณผู้ชมส่วนอีกเรื่องนึงเอามาสรุปกันแบบสั้นๆก็คือบริเวณเนี่ยเนิน350นะคุณผู้ชมที่แน่นอนว่าตรงนี้ยังคงเป็นสมรภูมิที่เขาเรียกว่าหมิ่นเม และเป็นสมรภูมิที่เรียกว่าตึงเครียดมากที่สุดณเวลานี้เดี๋ยวล่าสุดเนี่ยทีมข่าวของเราได้มีการลงพื้นที่ ไปคุยกับชาวบ้านด้วยนะคุณผู้ชมถึงเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้กับเนิน350บรรยากาศและความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเขากันทีนี้คุณผู้ชมไปเริ่มกันที่เรื่องของฮุนเซน มีการพาเพื่อนรักเขมรแดงเนี่ยมาจริงหรือไม่ซึ่งเพจ Army Military Force นะคุณผู้ชมมีการบอกว่า มีกระแสข่าวว่าฮุนเซน ได้มีการเกณฑ์อดีตนักรบเขมรแดงร่วมรบแนวหน้า ล่าสุดพบทหารกัมพูชาฮะ อายุ 80 ปี เป็นลมตุยจากความเหนื่อยล้าในแนวหน้า ภาพเนี่ยคุณผู้ชมถ้าหากใครอยากจะไปรับชมนะภาพไม่สามารถเอามาให้ชมได้ตรงนี้คือภาพเนี่ยมีการลงไปที่ Twitter ของ Army Military Force คุณผู้ชมและเป็นภาพ ที่ทหารเขมรที่เป็นเขมรแดงเนี่ย ที่อาวุโสแล้ว ตุยจริงๆคุณผู้ชมเหมือนเป็นลม ตุยจริงๆไม่ได้ยืนยันข้อมูลว่าเรื่องจริงหรือเปล่าแต่เพจ Army เนี่ยเอามารายงานนะคุณผู้ชมซึ่งทีนี้ต้องบอกว่า Army Military Force ก็ยังมีการโพสต์ ประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเขมรแดงคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ มีการถูกเผยแพร่ มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นของเขมรแดงซึ่ง Army Military Force เนี่ยคุณผู้ชมมีการโพสต์นะบอกว่า ย้อนรอยคลิปและภาพสะเทือนใจ ฮุนเซนเนี่ยมีการสั่งนะคุณผู้ชมคือเกณฑ์พลเขมรแดงอดีตเขมรแดงและคืออายุเยอะมากๆร่วมรบลุยแนวหน้านะคุณผู้ชมซึ่งข้อมูลตรงนี้ Army Military Force ได้มีการโพสต์แบบนี้นะคุณผู้ชมบอกว่า กลุ่มทหารเกณฑ์วัยชราเหล่านี้มีอายุตั้งแต่ 68 ปีจนไปถึง 89 ปีซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอดีตทหารเขมรแดงที่มีประสบการณ์รบในอดีตถูกเกณฑ์ตามคำสั่งของฮุนเซน และให้กลับเนี่ยเข้าประจำการอีกครั้งส่งตัวไปยังแนวหน้าเพื่อทำการรบสู้กับทหารไทยข้อมูลที่น่าสลดใจเนี่ยผู้ชมมีการเปิดเผยบอกว่า ทหารสูงอายุเหล่านี้เนี่ยหลายราย มีสภาพร่างกายร่วงโรยไม่สามารถทนต่อความยากลำบากในสมรภูมิได้บางรายเสียชีวิตจากความเหนื่อยล้าหรือโรคประจำตัวระหว่างการปฏิบัติหน้าที่และด้วยสถานการณ์การรบที่ตึงเครียดถูกทางการกัมพูชาทิ้งเป็นปุ๋ยไว้ในป่าตามแนวชายแดนหมายเหตุ คลิปและภาพชุดนี้ผมเคยนำเสนอผ่านเพจไปแล้วในช่วงที่มีการปะทะกันละลอกแรกเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมารวมถึงภาพบรรยากาศหลังสิ้นสุดการปะทะในรอบนั้นก็ ภาพเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า อดีตนักรบทหารเขมรแดงเนี่ย อายุเฉลี่ยคือสูงมากคือ40อัพจนไปถึงเกือบจะ70ก็คือราวๆ69ปี ออกมารบแนวหน้าสร้างงั้นนะ อันนี้มันพอที่จะพูดได้ไหมว่าฮุนเซนเข้าตาจน ถึงต้องขณะเอาเพื่อนรักร่วมรบในช่วงเขมรแดงเนี่ย มาช่วยแล้วหรือไม่ คุณผู้ชม มาช่วยแล้วหรือไม่ส่วนอีกภาพหนึ่งอันนี้อาจจะไม่ใช่เขมรแดงฮะแต่มันฮาไปหน่อยผมก็เลยเอามาให้ดูฮะ เป็นภาพเนี่ยคุณผู้ชม พลทหาร เสาถกอะไรไม่รู้คุณผู้ชมวัย62ปี ของกัมพูชา มีการใส่เสื้อยันเกราะพร้อมรบทหารไทยโอ้โห ไม่ธรรมดาสำหรับ กัมพูชานะงัดทุกกลยุทธ์ก็ว่าได้ซึ่งทีนี้จากสิ่งที่มันไล่เลียงและมีกระแสข่าวว่าฮุนเซนเนี่ย มีการนำนักรบ ทหารเขมรแดง ออกมาแนวหน้าเนี่ยคุณผู้ชม ก็ไปนึกถึงโพสต์คุณชูวิทย์เมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยคุณผู้ชมได้มีการโพสต์ ถึงสมรภูมิแนวรบ ที่ฮุนเซนเคยผ่านมานะคุณผู้ชมมีการโพสต์ข้อความเนี่ย ยาวเลย มีการพูดถึงว่าตลอดระยะเวลายาวนานที่ฮุนเซน ครองอำนาจในกัมพูชาจากการสู้รบกันเองของคนเขมรที่เรียกว่าเขมรสามฝ่ายจวบจนเหตุการณ์พิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ทำไมประเทศที่เล็กกว่ายากจนกว่าและมีกองทัพที่ด้อยกว่าอย่างกัมพูชา ถึงกล้าเปิดสงครามยิงถล่มไทยก่อนเรียนรู้ศัตรูลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งจึงต้องรู้จักฮุนเซนให้ถ่องแท้ฮุนเซนเนี่ยไม่มีอุดมการณ์แต่มีประสบการณ์ผ่านสงครามทุ่งสังหาร คนเขมรตายเป็นล้าน แทนเกือบครึ่งประชากรของประเทศแต่ฮุนเซนหนีรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และกลับมาโค่นล้มนะครับคุณผู้ชมนะเวลานั้นก็คือพลพตเขมรแดงที่เรืองอำนาจในขณะนั้น หักหลังร่วมกับเวียดนามจนสามารถขับไล่เขมรแดงได้ขึ้นครองบัลลังก์มาตลอดระยะเวลาเกือบ 40 ปีที่ผ่านมาฮุนเซนเป็นเผด็จการที่ยิ่งกว่าเผด็จการคนอื่นๆในโลกผ่านสงครามผ่านความยากลำบากผ่านความเป็นความตายฮุนเซนไม่ใช่นักการเมืองแต่เป็นนักฉวยโอกาสในขณะกำลังเนี่ยจะเพียงพล้ำจะพลิกวิกฤตกลับเป็นโอกาสทุกครั้งผู้นำประเทศทั่วโลกตั้งแต่ทรัมป์สีจิ้นผิงปูตินจนถึงฮุนเซนต่างรู้ว่าสงครามชาตินิยมคือสงครามที่หอมหวนเสมอโดยเฉพาะการเปิดสงครามกับประเทศที่ใหญ่กว่ากองทัพพร้อมกว่าอย่างประเทศเพื่อนบ้านแบบประเทศไทยในเรื่องดินแดนทับซ้อนฮุนเซนจะไม่มายอมศิโรราบให้ไทยโดยเด็ดขาดนี่คือที่มาของละครลวงโลกของฮุนเซนที่กำลังทำให้คนเขมรและชาติอื่นๆเห็นว่าเขมรถูกไทยรังแกด้วยความจนกว่าเล็กกว่าหากเทียบไปเนี่ยมันเหมือนคนจนถูกคนรวยรังแกยิ่งในพื้นที่ทับซ้อนที่ไม่ชัดเจนยิ่งทำให้ฮุนเซนใช้เป็นข้ออ้างกับประเทศต่างๆจนถึงองค์กรกลางอย่างสหประชาชาติเขมรไม่ได้ใช้อาวุธอย่างเดียวแต่ยังดำเนินการทางการทูตด้วยการฟ้องป้ายสีไทยต่อทุกที่ทุกโอกาสพยายามลากไปถึงศาลโลกให้ได้ฮุนเซน รู้จักการเมืองไทยเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลายาวนานรัฐบาลไทยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปแต่สันดานฮุนเซนไม่เคยเปลี่ยนรู้ทั้งรู้ว่าอาวุธที่เขมรมีไม่มีทางสู้ไทยได้ในทุกด้านแต่ยังเลือกที่จะสู้จะยิงก่อนรุกก่อนเสมอในสายตาเราคือความขัดแย้งเรื่องดินแดนแต่ในสายตาฮุนเซนคือคะแนนนิยมที่กล้ากระตุกหนวดเสือปลุกกระแสชาตินิยมเนี่ยคนรักเขมรรักชาติเงินของฮุนเซนมากล้นจนไม่มีที่เก็บอยู่แล้วผลกระทบสแกมเมอร์จึงไม่ใช่ปัจจัยหลักของฮุนเซนแต่นักยุทธศาสตร์อย่างฮุนเซนรู้ว่าท้ายที่สุดต้องจบที่โต๊ะเจรจาในฐานะที่ตัวเองด้อยกว่าจนกว่าอาวุธน้อยกว่าความชอบธรรมของประเทศที่ด้อยกว่าย่อมได้รับความเห็นใจมากกว่าความกล้าของฮุนเซนย่อมมีอะไรแฝงอยู่เบื้องหลังอาศัยความซับซ้อนของดินแดนเพื่อนบ้านที่ไม่ชัดเจนมาเป็นข้ออ้างแต่ท้ายสุดฮุนเซนรู้ว่าจะใช้ลีลาของประเทศที่ถูกรังแก ถูกถล่มจากไทยไปนำเสนอต่อประชาคมโลกนี่ต่างหากที่เราต้องเตรียมแผนรองรับจิ้งจอกเฒ่าที่ยอมวัดดวงในวาระสุดท้ายก่อนส่งไม้ให้ลูกหลานเนี่ยสานต่อเราจึงไม่ควรมองข้ามเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆนี้เผด็จการที่อยู่มาได้ 40 ปีโดยอาศัยรายได้จากสแกมเมอร์คาสิโนพนันออนไลน์ทุกรูปแบบมานานกว่า 10 ปีไม่สนใจเรื่องอะไรที่ได้เงินน้อยคนที่หวังจะถึงจุดหมายโดยไม่สนวิธีการใดๆย่อมเป็นคนที่อันตรายเสมอแม้แต่การรบในขณะนี้ก็ใช้วิธีกองโจรมึงมากูหนีมึงเผลอกูตีไม่สู้ต่อหน้าไม่รบเต็มรูปแบบและเมื่อถึงเวลาก็พร้อมเจรจาด้วยมีดที่ซ่อนอยู่ข้างหลังทันทีอันนี้คือสิ่งที่ คุณชูวิทย์ สะท้อนออกมานะคุณผู้ชมถึงเล่ห์ถึงเหลี่ยมของจิ้งจอกเฒ่าที่ชื่อว่าฮุนเซนนะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้ว การต่อรองที่มันมีประเด็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมในมุมมองของคุณชูวิทย์ มองว่ามันไม่ใช่เรื่องของชายแดนที่ทับซ้อน แต่มันเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจ ใช้ประชานิยม ใช้คนเป็นโล่กำบัง และตัวเองก็ซุกอยู่ในพื้นที่คอยสั่งการแบบลับๆจิ้งจอกเฒ่าตัวนี้รู้เสมอคุณผู้ชมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย รบกันไปกันมาก็ต้องจบที่เจรจา และเขมรมักจะใช้วิธีการคุณผู้ชม เป็นผู้ถูกรังแกอยู่เสมอ ต้องการให้ประเทศที่3เห็นใจ และเข้ามาเอี่ยวกับข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาเรื่องนี้ก็ถือว่าคุณชูวิทย์สะท้อนมาได้เห็นภาพอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมถึงเล่ห์ถึงเหลี่ยม ของอดีตที่เคยรบสมรภูมิเขมรแดงเนี่ยเมื่อ 40 ปีก่อนจนวันนี้เนี่ย ใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมหรือว่าที่เรียกว่าจิ้งจอกเฒ่าในการจะเล่นงานคนไทยอีกครั้งก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นการเตือนสติไกลๆนะคุณผู้ชมและแน่นอนว่าคุณชูวิทย์ ก็มีการถ่ายทอดออกมาผ่าน Facebook ส่วนตัวคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรว่าจิ้งจอกเฒ่าที่ชื่อว่าฮุนเซน ยังคงมีเล่ห์ยังคงมีเหลี่ยมอยู่หรือไม่หรือว่าจริงๆแล้วฮุนเซนกำลังของเข้าตัวเหมือนที่ผมเล่าไปช่วงต้นก็คือมีการนำเพื่อนรักเขมรแดงเนี่ยออกมาสู้รบแนวหน้าหรือไม่ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะซึ่งทีนี้ไปปิดท้ายกันหน่อยคุณผู้ชมอย่างที่ผมเกริ่นไป ก็คือบริเวณเนิน350เป็นสมรภูมิที่ต้องบอกว่า ดุเดือด และตรงนี้ ก็เข้าไปโจมตีค่อนข้างยากซึ่งต้องขอแสดงความเสียใจก่อนเลยคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา คือทางกองทัพภาคที่2เนี่ยก็พยายามที่จะนำร่าง ของทหารผู้พลีชีพ2นายเนี่ยคุณผู้ชมออกมาแต่ตอนนี้ยังออกมาด้วยความยากลำบากมากๆเนื่องจากว่าสมรภูมิตรงดังกล่าวเนี่ยยังมีการปะทะและก็สู้รบเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้เนี่ย ก็แน่นอนว่ามีการปะทะกันตั้งแต่เช้าจนถึงณเวลาปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชม การปะทะเนี่ยมีการเปิดแนวรบที่ปราสาทตาควายและเนิน350มีการปะทะกันขึ้นอีกครั้งโดยพบว่าทหารกัมพูชาเนี่ย ยังพยายามนำกำลังเข้าเสริมพื้นที่เนิน350จึงเกิดการปะทะกับทหารไทยเนี่ยที่พยายามเข้าควบคุมพื้นที่ให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ ขณะนี้เนี่ยทหารเขมรนะคุณผู้ชมมีการใช้วิธีการ หน่วงเวลาและซุ่มโจมตีทหารไทย เพื่อเป็นการสกัดกั้นทหารไทยเนี่ย ในการเข้ายึดพื้นที่เนิน350พร้อมกันนี้ ทหารไทยเนี่ย ได้มีการยิงนะปืนใหญ่เพื่อสกัดกั้นแนวรบและเส้นทางส่งเสบียงและกำลังบำรุงของกัมพูชาเสียงปืนใหญ่เนี่ยดังสนั่นเป็นระยะตั้งแต่เช้าวันนี้นะคุณผู้ชมหนักหน่วงช่วงเวลาเนี่ยประมาณ 8:30 นและมีการใช้แน่นอนก็คือปืนใหญ่และจรวด BM-21 ยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเห็นไหมคุณผู้ชมว่าด้วยความที่มันคิดไม่ซื่อแล้วมันตลบตะแลงตลบหลังเรามาตลอดมีการซ่องสุมกำลังสร้างบังเกอร์สร้างกระเช้าสร้างบันไดปูนเพื่อที่จะลำเลียงทหารแล้วก็ลำเลียงอาวุธเข้ามาอย่างต่อเนื่องซึ่งเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปเจอนะคุณผู้ชมก็คือนางรัตดาภาจิตมงคลศรี เธอเนี่ยเป็นชาวบ้านตำบลแนงมุดอำเภอกาบเชิงซึ่งมีพื้นที่เนี่ยใกล้กับปราสาทตาควายและเป็นเขตรอยต่อระหว่างตำบลบันไดอำเภอพนมดงรักซึ่งก็ได้มีการนำอาหารที่เหลือจากศูนย์อพยพ ใส่ท้ายรถกระบะเนี่ยนำมาให้หมากับแมว ทั้งของตน และก็ของชาวบ้านที่ได้กินในยามนี้ก่อนที่จะเดินทางกลับไปที่ศูนย์อพยพ นางรัตดาภาเนี่ยบอกนะคุณผู้ชมว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายที่สู้รบเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยปลอดภัยนะคุณผู้ชมส่วนประเด็นที่ว่า เราเนี่ยจะยังไงต่อประชาชนคิดยังไงเนี่ยเธอบอกนะคุณผู้ชมบอกว่าขอเพียงให้จัดการกับเขมรเนี่ยให้จบราบคาบจนยอมแพ้เองจะไม่ต้องมาเป็นปรปักษ์กับไทยอีกในรุ่นลูกรุ่นหลังต่อไปอันนี้คือสิ่งที่เธอเนี่ย ได้พูดไว้นะผู้ชมลองไปฟังเสียงเธอดูนะฮะ
ว่าเป็นแนวหลัง ให้กำลังใจเต็มร้อย อยากให้มี กำลังใจต่อสู้กับกัมพูชาให้ชนะ ไม่ต้องรีบค่ะ ประชาชนคอยได้
ครับ
แต่ถ้าว่าจบก็ขอให้จบแบบ ปราบกัมพูชาไม่ให้ มาเป็นปรปักษ์กับเราตลอดไปค่ะ ให้สีโรราบแบบราบคาบ
อืม อืมจนเขายอมแพ้เองใช่ไหม
ค่ะ ยอมแพ้เอง ไทยไม่ต้องรีบจบค่ะ เพราะว่าประชาชนให้เวลาทหาร เพราะว่ามันยากเนาะค่ะ แต่ก็ขอให้ จัดการให้เด็ดขาด ถล่มมันให้ยับไปเลย
อืม
ค่ะ ไม่ให้มีถึงรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปค่ะ
อืมคือความ
ทหารที่เสียชีวิตอยู่2นายก็อยากให้ทหาร พยายามเอาออกมาเพื่อให้ถึงญาติพี่น้องเขาค่ะ ให้ไวค่ะ แต่ก็เข้าใจว่าทหารลำบากในการที่อย่างนั้น แต่ก็เชื่อว่าทหารคงไม่ทิ้ง ไม่เคยทิ้งเพื่อนทิ้งพ้อง ตัวเองไว้ที่นั่นแน่นอนค่ะ
อืม
นี่คือนิสัยของคนไทยค่ะ
ครับตอนนี้ก็ครอบ
ขอแสดงความเสียใจกับนายทหารทั้งสองท่าน ขอยกย่องคุณเป็นวีระบุรุษ ขอสดุดี นายทหารทั้งสองท่าน ขอให้ท่านทั้งสองสู่ภพภูมิที่ดี ค่ะ เราจะจดจำวีรกรรมของคุณไป ชั่วลูกชั่วหลาน จะบอกลูกสอนหลานว่า ดินแดนที่เราเสียมาเราได้กลับมาคืนโดยการที่ทหารยอมเสียเลือดเนื้อ ค่ะ
ความเป็นอยู่ในศูนย์เป็นไงบ้างพี่
ค่ะ ก็อบอุ่นดีค่ะ อาหารการกินก็ดีทุกอย่างค่ะ ก็ มีความสบายใจในส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ก็อยากให้กำลังใจแนวหน้าว่าให้มีกำลังใจสู้รบต่อไปไม่ต้องห่วงแนวหลังค่ะ
อืม
เรากินอิ่มนอนสบาย แต่พวกท่านก็ลำบาก ก็อยากเป็นกำลังใจให้ท่าน ขอให้คุณพระคุ้มครองให้นายทหารทุกท่านปลอดภัย แล้วก็มีชัยชนะ
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคุณผู้ชมสำหรับเหตุการณ์บริเวณเนิน350ส่วนประเด็น ร่างของทหารทั้งสองรายเนี่ยคุณผู้ชมที่เสียชีวิตบริเวณเนิน350ตอนนี้ก็ได้มีการนำร่างเนี่ยกลับลงมาโดยเร็วและแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารทั้งสองนายนี่คือสิ่งที่ ฝั่งทหารแล้วก็ชาวบ้านฝากถึงนะคุณผู้ชมก็ขอสดุดีกับทหารทุกนายที่เสียชีวิตจากเหตุประทะพวกเราจะจดจำวีรกรรมของท่านไปจนชั่วลูกชั่วหลานจะบอกลูกสอนหลานว่าเราได้แผ่นดินมาคืนเพราะทหารยอมสละเลือดเนื้อปกป้องอธิปไตยเอาไว้ให้พวกเราได้อยู่สุขสบายจนถึงทุกวันนี้อันนี้คือสิ่งที่ ชาวบ้านเป็นกำลังใจให้กับทหารกล้าและเชื่อว่าคนไทยทุกท่าน ก็เป็นกำลังใจให้กับทหารทุกนายจริงๆคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมาอัปเดตกันคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรใน2ประเด็นนะว่าเนิน350สมรภูมิตรงนี้ มันมีความอันตรายและเสี่ยงสูงจริงๆ อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยส่งกำลังใจไปที่ทหารกล้าเยอะๆส่วนประเด็นที่ฮุนเซน มีการเรียกเนี่ยเพื่อนรักเขมรแดงเนี่ยคุณผู้ชมออกมาช่วยรบแนวหน้า คุณผู้ชมคิดว่ากลุ่มพวกนี้ มันจะสร้างความ ลำบากยากเข็ญให้กับทหารไทยเราหรือไม่ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะนี่ก็คือเรื่องราวที่เอามา สรุปให้ฟังคุณผู้ชม2ประเด็นก็คือเรื่องของ ทหารเขมรแดงนะคุณผู้ชมที่ออกมาลุยแนวหน้าเพราะคำสั่งฮุนเซนและก็แน่นอนว่าสมรภูมิเนินเนี่ย350ยังคงเป็นที่ที่ต้องจับตามองอย่างต่อเนื่องฮะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ